สวัสดีชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะที่โสดนะ เรามาเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์นะแล้วก็พลังงานทุกอย่างที่แม่มดเห็นนะคะในช่วงหลุมมีนาหกหกกันดีกว่าว่าชาวลัคนาราศีมิถุนผู้ที่เกิดยี่สิบเอ็ดพฤษภาถึงยี่สิบมิถุนายนนะจะเป็นยังไงบ้างนะคะใบแรก แปดถ้วย คุณมิถุนที่โสดโสดเพราะ ตัดใจจากความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ที่อาจจะไม่ชัดเจนไม่ลงตัวนะคะ The Magician ก็เจ็บแต่จบก็ได้หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะ ไม่ชัดเจนนะคะ King of Pentacles ไม่ชัดเจนเลยอะนะคุณมิถุนที่โสดก่อนหน้านี้นะคะ เจอกับคนที่ King of Swords ไม่ได้คุยคนเดียวนะถ้าเขาไม่ได้คุยกับเราคนเดียวคุณมิถุนก็ไม่ได้คุยกับเขาคนเดียวอะไรอย่างนี้นะคะ หรือมีใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยปิดบังซ่อนเร้นอะไรบางอย่างชาวลัคนาราศีมิถุนนะ สองถ้วย คนโสดให้ระวังนะคะอาจจะมีการมากลับมาหรือมีการมาของใครบางคนที่มีพลังงานแบบนี้ King of Wands งานนำพามาธุรกิจนำพามาการเรียนนำพามาหน้าที่นำพามานะคะ หนึ่งถ้วย อืม คุณมิถุนน่ะ ช่วงนี้ก็ บางคนนะคะ โดยเฉพาะคนโสดเนี่ยจะเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะมีเสน่ห์เหมือนกันนะเพราะว่าดูทรงแล้วเนี่ยมีหลายพลังงานนะคะ อย่างน้อยหนึ่งพลังงานขึ้นไปที่เข้ามาคุย หรือมาขายขนมจีบอยู่ในตอนนี้แต่ก็ยังไม่ได้ถึงขนาด in relation เพราะอาจจะเจ็บมามากในอดีตก็ได้นะคะแต่ก็มีโอกาสที่จะมีบางคนเนี่ยมาวินนะคะ เช็ค Page of Swords อืม คนที่เป็นคนที่ทำให้คุณมิถุนเจ็บเนี่ยต้องเป็นคนที่มีนิสัยเด็กๆมีความเจ้าชู้นะคะแล้วก็ คุณมิถุนอาจจะพยายามที่จะ move on จากอดีตนะคะด้วยการที่เริ่มต้นคุยกับคนใหม่ๆศึกษาคนใหม่ๆนะเพราะว่ามันมีพลังงานของหนึ่งถ้วยนะคะ The Hierophant งานนำพามาธุรกิจนำพามาการเรียนนำพามาหน้าที่นำพามานะคะ แล้วก็ อาจจะกำลังอยู่ในช่วงช้อปปิ้งพลังงานแบบนี้ระวังความรักที่มาจากแอปหาคู่ด้วยเพราะว่ามันดูวาไรตี้ช่วงวัยมากเลยเอ่อมีความเป็นไปได้ที่ แอปหาคู่นะคะเพราะโดยธรรมชาติโดยปกติเนี่ย พลังงานจะไม่คละกันมากขนาดนี้นะคะก็ให้ระวังไว้นะชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะแต่ถ้า just แค่คุยก็ ไม่ได้เสียหายอะไรนะคะก็คุยเพื่อจะช้อปปิ้งก็ได้แต่ว่า ก็ให้ระวังเท่านั้นเองนะคะ Temperance ขยายพลังงานออกมามีการเปลี่ยนแปลงเรื่องความรักความสัมพันธ์หรือมีพัฒนาจากคนคุยแล้วไปเป็น คบหาก็ได้นะคะนับจากนี้ไปคนโสดนะ The Empress คุณมี Empress คุณมีหนึ่งถ้วย แล้วมีการ เปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเพราะฉะนั้น มีเกณฑ์ที่คนโสดจะ ไม่โสดนะคะภายในมีนานี้นะ Justice มีการเลือกมีการชั่งใจนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะมีการตัดสินใจที่จะ คุยกับใครบางคนในลักษณะ in relationship นะคะหรือมีใครเข้ามาขายขนมจีบแล้วเลือกนะคะมากกว่าหนึ่งคนแล้วเลือกว่าจะใครนะคะ หรือมีคนเก่าๆกลับมาแล้วต้องมีการตัดสินใจซึ่งคนเก่าๆเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เคยทำให้คุณมิถุน เจ็บมาแล้ว ถามจากครูบาอาจารย์ดีกว่าว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะแต่ว่าคนโสดได้มีโอกาสช้อปปิ้งแน่นอนนะคะหรือได้มีโอกาสตัดสินใจที่จะเลือกนะคะคุยไม่คุยให้โอกาสไม่ให้โอกาสใครดีนะคะพลังงานค่อนข้างจะหลวมๆก็คือ เป็นในลักษณะไหนก็ได้แต่ว่าดูโอเคครูบาอาจารย์มีอะไรอยากบอกคนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามและต้องมาในเวลาที่ใช่เท่านั้นเวลาที่มาปรึกษาแม่โมซาร่าเนี่ยแม่จะอ่านพลังงานจากรูปแล้วก็ไม่ได้ให้เล่าอะไรเลยเพราะว่าอะไรพลังงานเล่าได้ทั้งหมดถ้าแม่รู้ทั้งหมดในชีวิตคุณก็มีโอกาสที่ส่วนที่คุณถามก็มีโอกาสที่จะถูกแน่นอนนะคะ ให้ระวังคนมีครอบครัวหรือ ถ้ามีคนมีครอบครัวเข้ามาแล้วเขาบอกว่าเขาแห้งเขาขาดแล้วให้ระวังนะคะอาจจะไม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ารักจากแอปหาคู่ที่เราเช็คไม่ได้รักทางไกลนะต่างชาติต่างเมืองต่างภาษาต่างประเทศที่ดิฟเรื่องของอายุกันมากๆเอ่อเช่นห่างกันสิบปีสิบห้าปีสามสิบปีก็ให้ระวังนะคะ เอ่อ อาจจะไม่โสดจริง นี่คือพลังงานของชาวลัคนาราศีมิถุนที่โสดนะ เอาล่ะ เรามาเช็คพลังงานของชาวลัคนาราศีมิถุนที่มีคนคุยดูดูอยู่ in relationship แต่งงานแล้วมีแฟนแล้วดีกว่านะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ ใบแรกเป็นตัวแทนของชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ สิบถ้วย อ่า คนมีครอบครัวนะคะ อ่า ก็นี่ก็ตรงหรือคนมีแฟนก็ได้นะ สี่ไม้เท้านะคะ เป็นไปได้ที่จะมี เอ่อ judgment คนที่เคยแต่งงานแล้วนะคะ อาจจะมีการกลับมาของคนเก่าๆนะ อันที่หนึ่ง อันที่สอง เป็นการคุยกับใครบางคนที่เขาเคยมีพันธะเคยมีภาระมาในอดีต หรือตัวคุณมิถุนเองแหละที่เคยผ่านการมีครอบครัวมาแล้วก็ได้นะคะ แล้วห่างหายกันไปแล้วกลับมานะคะ The Magician แม่มดให้พลังงานคนเก่าๆมากกว่า เพราะว่ามันต้องใช้สติใช้ปัญญาในการให้โอกาสเหมือนกันนะคะ แสดงว่าคนคนนี้อาจจะเคยทำให้คุณมิถุนเจ็บมาก่อนในอดีตนะคะ สามไม้เท้า จากการที่เขาเรียกว่าออกนอกลู่นอกทางนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลก็จะเป็นลักษณะของต้องมีใครบางคนเคย ไปมีกิ๊กนะ เคยนอกใจเคยทรยศหักหลัง ชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ The Empress คุณได้ Empress เหมือนกันนะ มี Empress เหมือนกันนะคะ พลังงานไม่เคยโกหกแม่มดซาร่านะ ไม่เคยเลยนะคะ เวลาที่เรารู้พลังงานเนี่ยจะง่ายกับการตัดสินใจในการใช้ชีวิตมากเลยนะคะ มันจะไปต่อได้แบบมั่นใจมากๆ เพราะว่าพลังงานไม่เคยโกหกอยู่แล้ว ย่านความถี่ความจริงของจักรวาลนี้จะมีอยู่นะคะ ซึ่งความถี่อันนั้นน่ะไม่ต้องพูดไม่ต้องเล่า เขาเล่าตัวเขาเองได้หมดนะ นี่เป็นความอัศจรรย์ของพลังงานนะคะอ่ะมีเกณฑ์ที่จะให้โอกาสหรือเริ่มต้นนะคะ สี่เหรียญ แต่ก็อาจจะให้เขาเรียกว่ามี probation หน่อยหนึ่งว่า โอเค ขอดูว่าจะพิสูจน์ตัวเองได้สักขนาดไหนนะคะ ไปต่อ หนึ่งเหรียญ เออเป็นลักษณะของการกลับมาเจอกันเพราะหน้าที่ เช่น เจอกันเพราะงาน เจอกันเพราะไป meeting เอ่อ reunion โรงเรียน หรือเจอกันเพราะ birthday ลูกนะคะ ก็เลยต้องกลับมาเจอกัน เจอกันเพราะปีใหม่ก็เลยต้องกลับมา มีโอกาสได้เจอกันนะคะ อะไรก็ตามแต่แต่มันเป็นการวน loop กลับมาของพลังงานเก่าๆนิดหนึ่ง หรือของคนที่มีพลังงานของ เอ่อเคยทำให้คุณมิถุนเจ็บมาแล้วนะคะ Knight of Wands ในบางคนก็อาจจะกลับมาแล้วก็ไม่ชัดเจนเหมือนเดิมอะนะ เอาล่ะ เดี๋ยวแม่มดจะขยายพลังงานนะ ถามจากจักรวาลให้ชาวลัคนาราศีมิถุนที่มีคนคุยดูอยู่ in relationship แต่งงานแล้วมีแฟนแล้วนะคะ Hangman คุณมิถุนบางคนก็อาจจะ ไม่ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงเหมือนกัน เพราะว่าเป็นการมาแบบไม่ทันตั้งตัวก็ได้ หรือไม่คิดว่าเขาจะกลับมาก็ได้นะคะ แปดไม้เท้า เป็นการมาของคนที่เคยบล็อก เคยไม่คุย เคยหายไป หรือมาแล้วบล็อก เพราะว่าไม่รู้จะจะมีไว้ในชีวิตทำไมก็ได้ เคส by case นะคะ ไม่เหมือนกัน แล้วคุณดูนี่นะ แปดถ้วย มันเป็นการยืนยันของพลังงาน แล้วเนี่ยแม่มดหงายมาใบบนสุดคือสี่ไม้เท้า ดูว่าสี่ไม้เท้านี่ พลังงานมันไม่โกหกจริงๆนะคะ แล้วก็คุณมีแปดถ้วยเหมือนกับคนโสด แม่มดบอกแล้วว่าย่านความถี่ ของความจริง มันมีอยู่ คลื่นความถี่เดียวนะคะ เพราะฉะนั้น พลังงานไม่เคยโกหกนะ คุณมิถุนอาจจะบางคนอาจจะให้โอกาส บางคนอาจจะไม่ให้โอกาส แต่ยังไงก็ตามแต่นะคะ คนคนนี้ต้องเคยทำให้ชาวลัคนาราศีมิถุนเจ็บมาแล้ว ไม่มากก็น้อยนะ ถามจาก ครูบาอาจารย์ดีกว่าว่ามีอะไรอยากบอกชาวลัคนาราศีมิถุนอยากเตือนอะไรนะคะ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อย ไม่ต้องพยายามมันต้องมาในเวลาที่ใช่เท่านั้นนะ ถ้าไม่ ถ้าสามข้อเนี้ย ไม่มีข้อไหนเลยเนี่ย ไม่ได้เลยต้องครบทั้งสามข้อนะคะ คือมีใครบางคนเจ้าชู้อ่ะนะ ปิดบังซ่อนเร้น เอ่อคุยมากกว่าหนึ่งคนคบมากกว่าหนึ่งคนนะคะ ให้ระวังไว้ก็แล้วกันว่าการกลับมาของใครบางคนอาจจะนำพาไปสู่ เอ่อ ประวัติศาสตร์มันจะซ้ำรอยต้องพูดอย่างนี้ให้ระวังนะคะ เอาล่ะ นี่คือชาวลัคนาราศีมิถุนในมีนานี้ แล้วเจอกัน บะบรุย